เซล ตอนนี้นี่อยู่ในเกม ร้านหมูกระทะนะครับนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมากินหมูกระทะกันนะครับนะ เฮ้ยทำไมเกมบั๊กอะโอเคมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องค่อยๆไปนะครับนะ โอเค ตอนนี้นะครับ ใครมากับเพื่อนก็มาได้นะครับอู้มีวงดนตรีสู่แสนเอาไม่ใช่ดูสู่แสนอะไรนะ โอ้โห น่ากินเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะกินอะไร เฮ้ย อันนี้ตู้ไอติมด้วย โอ้โหย อุ้ย อร่อยอร่อยเป็นโคตร ไม่อยากจะเชื่อเลย มา ตอนนี้เลือกกินของหวานกันดีกว่า เอาเป็นเนื้อสเต็กก็แล้วกันมา นี่แหละทางนี้ ไก่ เอาเน่ไป จะ เรียบร้อย อ๋อ เอาจานก่อนเน่ จาน แล้วก็ทอด นี่ ได้แบบนี้นี่เอง ต่อ สามารถมากินกับเพื่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวปีหน้ามากินกับเพื่อนดีกว่า ความจริง โอเคมา ที่นั่ง ก็จะ ไม่ดิ เออ ทางนี้ ไม่ดิ เออ ทางนี้เลยแหละสมบูรณ์ดี ผมเดี๋ยวผมในชีวิตจริง ผมอยากจะกินหมูกระทะมาก เดี๋ยว ลองดูก่อน นี่ ไม่ดี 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 เอาชามก่อน เอาชามก่อน ชามอยู่ไหนนะ ชามอยู่ไหนนะ ไม่มี อ้าว ชามอยู่ไหนอ่ะ ชามอยู่ไหน อ๋อ ชามอยู่นี่ ลืมไป ไม่ใช่ดิ ถ้วยไอติม ตักถ้วยไอติมไปอันนึงก็แล้วกัน ผมชอบสี ไม่มีสีแดงอ่ะ ผมเอา สีอะไรนะ วานิลา สตรอเบอรี่ เอาเป็นสตรอเบอรี่ นี่ มาแล้ว สตรอเบอรี่ แล้วมันต้องใช้ยังไงอ่ะ งงแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้วาง เยี่ยม ใกล้ใกล้กับระยะประชิดเลย สมบูรณ์ เอาจานก่อน เน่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 มีอันนี้ด้วย โอเค ตอนนี้ก็ เอาได้อันนี้ก็แล้วกัน นี่ ได้แล้ว ไก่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  นี่สองอัน อันนี้ก็เป็นสามอัน เยี่ยม โอเค ผมได้มาแล้ว ขอโทษทีครับ ผมเป็นแนวตั้งเลยให้เป็นแบบนี้แทนนะครับนะ เย่ เอาว่าไงเพื่อน มากินเหรอ มากินก็ดีแฮะ ขอบคุณ วางตรง นี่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  นี่ตรงนี้ตรงนี้โอเคเรียบร้อยต่อ ไป นี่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  ทางไหนดีนะทางไหนดีนะทางไหนดีนะอ๋อทางนี้ไงมีเนื้อเต็มไปหมดเลย ไหนชามไม่มีชามหรอ ไม่มีชามก็ดีแล้วดิก็เอาเป็น จานก็แล้วกัน นี่เอาเป็นแบบนี้ไงอุ้ย โอเคมาเริ่มกันเลยอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอ้โหเนื้อวัว ทำไมเนื้อต้อง Robux ด้วยวะ โอเคโอเคโอเค1 2ไม่มี อุ้ยมีซูชิด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ซูชิสิคืออะไรนะ โอเคเอาดิไม่ได้อ่ะ เอานี้ก็ไม่ได้อ่ะ
น้ำกลั่นสดๆของนายพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเลือกของมีประโยชน์ก่อน
กินทุกอย่างที่จับได้ซึ่งดูเหมือนไม่มีพิษ
นี่แบบนี้เลยโฮ โฮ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  เยี่ยมโอเคกินผักด้วยไม่ใช่กินแต่เนื้อไม่ได้กินแต่อันนี้เอ้ยโอ้โหก็ต้องนั่งก่อนนะดีเลย แล้วก็วางชามลำบากแย่เลย
โลกนี้อีกต่อไป แต่โลกจะยังคงมีนาย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอ่ะวางโอเค เยี่ยม เดี๋ยวเอาเป็น
บอกเลยว่ามีโอกาสซี่แง่แต่อย่างไรก็ตามพายุกำลังจะมา
เดี๋ยวเอานี้ก่อนเน่เอาไม่ดีไม่ดีไม่ดีทางนี้โอเคมา เน่เอาชึบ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 เนื้อเสงสุดเจ๋งนี่ จานของคุณเต็มแล้วโอเค นี่มีเนื้อเลย ทั้งหมดโอเค มากินกันตอนนี้แหละชึบวางตรงนี้ไม่ดิตรงนี้เหรอ โอเค นี่ตรงนี้แหละนี่เป็นไงเล่าทุกคนเจ๋งไหม ผมจะกินหมูกระทะแบบนี้ถ้าเกิดมีเพื่อนนะผมจะกินหมูกระทะให้สดๆไปเลย โอเคมานี่เอาไว้ตรงนี้ เยี่ยมมาอ่ะทีละอันแล้วก็วางไว้ วางไว้ วางดิรออะไรอ่ะวางดิ ก็บอกเลยให้วางนี่วางสุกเพื่อมันให้มันสุก ให้มันสุกมากนะคะท่านผู้ชมโอ้โหวางยากที่สุดเลย เยี่ยม เอาไปใส่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โห อะไรวะเนี่ยทำไมมัน กดดิ โอ้โหกดก็ไม่ได้อะจึ๊บ
ทำเป็นนักคณิตศาสตร์
นี่เนื้อมาแล้ว ตอนนี้ก็ โอเคมา ผมจะเอาเป็น เอ้ย อันนี้ทอดเสร็จแล้วเว้ย เดี๋ยวเอา มือ โอ้โหย โอเค นั้นก็ โอเค ตอนนี้แหละ เอาใส่ไปสิ รออะไรอ่ะ โอเค เว้ย อันนี้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้ว สุกแล้ว เฮ้ย อันนี้สุกยัง ยังไม่สุก โอเค เส้นมาม่า นี่ เอาไปย่าง แล้วย่างสักย่างเสร็จยัง โอ้โห มันต้อง เรียบ โอเค กินนะ กินก่อน ยำ นี่มันแซ่บๆมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากกินกับเพื่อน นะครับนะ เดี๋ยวมารอ โอเค ผมน่ะ ถ้าเกิดมีเพื่อนนะ โดยจะกินนะ เดี๋ยวผมจะกินให้สุดๆไปเลย โดยที่ไม่แบ่งปันใครที่สุดในโลกแล้ว โอเคมากินกัน เอกลากิมัส มันอร่อยมากนะครับทุกคน เดี๋ยวปีหน้าหาเพื่อนมาดีกว่า วู้ อันนี้สุกแล้ว เนื้อเอาไปใส่ จึ๊บ นี่ เนื้อก็อันนี้เอาไปใส่ นี่ ไม่ดี อันนี้ก็ไปใส่ นี่ แบบนี้ไง เฮ้ย ลองจิ้มซอสดูดิ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ โอ้ย โอ้ กินเข้าไปเลย ซดเลย ซดเลย นี่มันเจ๋งมากที่สุดในโลกเลย ผมชอบ ผมน่ะ เดี๋ยว ชื่อว่าร้านอะไรนะ หมูกระทะเหรอ ใช่ปะ ไม่รู้ โอ้ เออ เย่ โอ้ ว่า one two three let's go ไม่ใช่เวลาฟังเพลงแล้ว เฮ้ย อันนี้สุกแล้ว อ่ะ อันนั้นสุกแล้ว โอ้โห มันหยิบไม่ขึ้นน่ะ ถ้ามันหยิบไม่ขึ้นน่ะ อ๋อ หยิบอันนี้อยู่ โอเค วาง วางดิ วางดิ เยี่ยม โอเค อันนี้สุกแล้ว เอามา เอามา อันนี้ก็สุกแล้ว กิน ไอเตกระโดกันใส่มา อันนี้ก็สุกแล้ว เยี่ยม สำเร็จแล้ว ผมบอกแล้วนะ โอเค ย่างเนื้อ ย่างเนื้อให้สดๆ นี่ ตรงนี้ด้วย อ่ะ ชึบ
ความดันโลหิตเป็นไงบ้างเนี่ย การย้ายมวลสาร
นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ เจ๋ง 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 เออ ตรงไหนดีนะ อ๋อ ตรงนี้ก็แล้วกัน จึ๊บ นี่ เป็นไงแล้วทุกคน เดี๋ยวปีหน้าผมเอาเพื่อนมาดีกว่า เพื่อจะกินหมูกระทะนะครับนะ ซึ่งเป็นชื่อพี่ แล้วก็ น้องเป็นเพื่อนของผมนะครับนะ โอเค มา อุ้ย อันนี้สุกแล้ว เชิญเพื่อนมาได้นะครับ โทรศัพท์ก็ผ่านเล่นได้ อะชึบ นี่ กินเข้าไปเลย ซดเลย เดี๋ยวย่างก่อน อู้นี่มันแซ่บๆมากโอเคย่างก่อน เยี่ยมตรงนี้ตรงนี้ ชึบเยี่ยมแล้วก็เนื้อ วางโอเค เรียบโอเคกินผักด้วย ยำเร็วๆสิ ยำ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 อู้แซ่บๆมากไม่อยากเชื่อเลยแล้วว่าร้านหมูกระทะนี่ก็มันเจ๋งมาก โอ้โห ทำไมมันเฮ้ยนั่นมัน VIP นี่นะ โอ้โหเจ๋งไปหมดเลย อันนี้สุกแล้วโอเค เฮ้ย โอ้แซ่บๆมากเดี๋ยวลองไปจิ้มซอสดูดิโอ้โหไม่จิ้มซอสเลยซอสใหญ่เลยโอเคตอนนี้แหละ โอเคตอนนี้แหละ นี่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 แบบนี้ยังไงทุกคน แบบนี้ยังไง โอเคตอนไหนดีนะ เอาตรงนั้นก็แล้วกัน ตรงไหนดีนะตรงนี้ก็แล้วกัน ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับน่าจาก EP มันสลับกันเพราะว่าผมน่ะเอาอันไหนก่อนเหลือว่าอันไหนก่อน ก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะมาสลับ EP กันนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทำรีบไปนะครับนะ เน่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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ อันไหนสุกบ้างแล้วบ้างเนี่ยโอ้ยโคตรน่ากินน่ะอยากมากินบ้างจังเลยอ่ะเอาเฮ้ยอ๋อหยิบเนื้ออยู่ไง โอเควางดิวางแล้วมาสุกโอ้โหสุกทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ย เอาลน โอ้โหสุกทุกอย่างเลย ยำยำแซ่บๆมากตอนนี้แหละวาง อันนี้ก็วางโอ้โห เจ๋งมากแซ่บสดเยอะ สดเลย เดี๋ยวหยิบอันนี้ใส่ไปลงอันนี้ โอเค ไม่รู้จักเลยว่า มันจะเจ๋งมากเลยครับที่เนี่ย โอ้โหตั้ง12 บาทเองมาเริ่มกินกันเลย อุ้ยแซ่บๆมากโอเคทอดอันนี้ยังไม่สุกแต่อันนี้สุกแล้ว ยำ อุ้ยถ้าเกิดใครสั่งอุ้ยตึ๊ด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 โอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมากอุ้ยสุกแล้ว2 อันเลย เดี๋ยวเนื้ออู้แซ่บๆมากโอเคกิน อาจจะวางตรงนี้ เยี่ยมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อาชึบนี่ ตรงนี้ด้วย นี่ เอานี้ด้วย เยี่ยมสำเร็จ นี่ เอาดิ โอเค โอ้ย มันยากไง เอาชึบวางตรงนี้ โอเค สำเร็จ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า มันจะเจ๋งมากยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวปีหน้าเอาเพื่อนมาดีกว่า ว่าจะไปกินหมูกระทะแสนอร่อยของฉัน นี่ โฮโฮโฮ โอเคมา นี่สำเร็จ จุ๊บนี่ โอเคแป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้เลย เอ้ย มันก็ต้องค่อยๆ นี่ แบบนี้ไงทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้โหย อ่ะ กินนี้ให้หมดก่อน แซ่บๆมาก ตรงนี้ก็แซ่บๆมาก แซ่บๆมาก มาก ไม่รู้อะไรเลย อร่อย มา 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 มาเจ็บนี่ นี่ อู้ แซ่บๆมาก อันนี้ด้วย โอ้ย เอ้ย เอ้ย จูบนี่ กินเข้าไปเลย สุกย่างสุกแล้ว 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 จูบนี่ กินเข้าไป สุกแล้ว เอ้ย อ๋อ มันเต็มไง เออ อร่อย อันนี้ก็อร่อย อุ้ย ได้ตังค์มา20แล้วเว้ย ใครจะหมูกระทะเท่าไหร่อ่ะ มันงงมากเลย อุ้ย ถ้าเห็นแล้วรู้สึกอยากกินขึ้นมาเลยนะเนี่ยทุกคน จริงๆ อุ้ย อุ้ย โอ้โห เริ่มร้อนแล้วว่ะ โอเค ตอนนี้ก็ไปวาง ชึบนี่ โอ้โห ชึบนี่ ฮ่าฮ่า เส้นบะหมี่ เส้นบะหมี่ เดี๋ยว อ๋อ ถือแล้ว ชึบนี่ ฮ่าฮ่า ต่อไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออ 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 เอา เออดิ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ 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 วางตรงนี้ วางดิ วางดิ แล้วเดี๋ยว เออ อย่างนั้นแหละ เหลือแต่ผักไม่เหลือซากอะไรเลยสักสิ้นเดียว โอ้ย โอเค ตอนนี้แหละ กินหมูให้เสร็จ โอ้ย กินหมูเสร็จแล้ว อะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่จะ โอ้ย สุกเมื่อไหร่กันเนี่ยยำยำยำมันเจ๋งมากที่สุดเลยทุกคนอุ้ย อย่างขนาดสาวคนนั้นก็ยังกินหมูกระทะเต็มที่เลยซดใหญ่เลย อุ้ย โอเค ตอนนี้แหละ เยี่ยม เยี่ยมหมดหมดหมดทุกอย่าง หมดทุกอย่าง นี่นี่ นี่ นี่ นี่โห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  ยำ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 แซ่บแซ่บโอเค ยำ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 โอเค ยำยำยำ เอ้ยเอาเปิดล็อกอะไรอ่ะ อ๋อ ได้รับอันนี้ คืออะไร ตะเกียบทองเออไม่ใช่ ตะเกียบเหลือง ตะเกียบเหลืองยังใช้ยังไงวะ อ๋อ ใช้อย่างนี้นี่เอง โอ้โคตรเจ๋ง โอ้แซ่บๆมาก โอเค กินก็จะหมดแล้ว นี่กินหมดแล้วฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเดี๋ยวบอกเขาก่อนว่า
โอ้เดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบ
เอ้ายังไงวะ นี่กดยังไงวะ แล้ว จึ๊บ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 อือหือมันอะไรมันมีให้กดเนี่ย
เอาล่ะมาเข้าเรื่องกัน ความจริง
จึ๊บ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  โอ้ยมันยังไงวะจึ๊บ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 อือหือมันไม่เห็นกดเลย
ยังกับแฟนเกม Minecraft แหละ
ตอนนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคนว่าตอนนี้หมูกระทะนี้ก็มันเจ๋งมากอุ้ยมีหมาเห่าด้วยลืมไปเลย นี่โห ลองเล่นดูดิอุ้ยหมาโคตรน่ารักอะโอเคมากินมาหมี่ดิ มาหมี่ก็ต้องจ่าย109 บาทโอ้ย109 บาท ไม่ได้หรอกเอ้ยเฮ้ยมี Robux แฮะ โอ้ย อุ้ย โอ้โหโอ้นี่มันเจ๋งมากเลยค่ะ
อย่างสบายใจไปกับปาร์ตี้
โอ้โหเจ๋งมากเลย
สังหาหรูๆในเมือง
หุ้ยมีเสื้อด้วย โอเคขอลูกชิ้นหน่อยครับราคาแค่10 บาทเอง เจ๋ง นี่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  ผมได้ลูกชิ้นมาแล้วนี่ ยำแซ่บๆมาก แซ่บๆมาก ห้ามนำอาหารกลับบ้าน โอ้โห เจ๋ง ห้ามนำอาหารกลับบ้านเหรอ อร่อย นี่ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าท้องฟ้าดูข้างใน โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อน เออ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับ กับร้านหมูกระทะ เดี๋ยวปีหน้าผมก็ต้องเอาเพื่อนมานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย